ถึงแล้ว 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 หนาวชิบหาย ได้สายห้อยคอสีชมพูมา ไม่รู้ให้ทำไม 2 อันละ ชมพูหนึ่งแดงหนึ่ง หนักแล้ว หนักแล้ว ของกูเป็นนักร้องลูกทุ่งเลย นั่งรอผล PCR เดินโคตรไกล หวังว่ากูคงไม่ติดอีกแล้ว ไปเอาผลตรวจโควิด หวังว่าคงไม่ติดนะจ๊ะ ติดส่งกูกลับปะเนี่ย ออกมาแล้วจ้า ไปโกเบกันจ้า ขึ้นรถบัสจ้า ขึ้นลิฟต์ก่อนจ้า ขึ้นรถบัสไปโกเบ ประตูปิดสิพ่อ ออกมาแล้ว หนาว ต่อไปอันนี้ ลิมูซีนบัส เจอละ น่าจะอันนี้แหละ ได้มาแล้วจ้า ตั๋ว ลิมูซีนบัส เขาบอกว่าอีก 20 นาทีจะมา ขอวาร์ปนิดนึง ถึงห้องแล้ว พอดีมันมีช่วงที่ต้องเข้าไปโรงเรียนก่อน แล้วก็สอบวัดระดับ จัดการธุระจัดการเอกสารใดๆ เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่หอแล้ว ก็เดี๋ยวเรามีเวลาอีกสัก 2-3 ชั่วโมงในการไปช้อปปิ้ง ซูเปอร์มาร์เก็ต เตรียมตัวสำหรับการกักตัว 7 วัน ภารกิจแรกก็คือไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เดี๋ยวค่อยพาชมแถวบ้านวันที่มัน เดินได้แบบสะดวกสะดวกแล้วกัน วันนี้แอบต้องทำเวลานิดนึงว่ะ นี่ก็เย็นละ ถึงแล้ว ไม่ใช่ Family Mart นะ นี่ ห้างชื่อกูเม่ซิตี้ กลับมาห้องแล้วครับ ยังเหนื่อย สรุปไปกับซูเปอร์มาร์เก็ต2รอบ รอบแรกก็คือเน้นอาหาร รอบ2ก็คือเน้นของใช้ชีวิต น้ำยาบ้วนปาก แชมพูสบู่ยาสระผม และทางเดินมันไม่ไกลแต่แม่งเป็นเนิน ไม่ไหววะ วันนี้เลยขอไม่จัดห้องแล้วกัน สภาพห้องก็จะ เดี๋ยวขอจัดแค่ ของกินก่อนนะ ไม่ไหว เหนื่อย พวกนี้เดี๋ยว ชิดในชิดในไปก่อน หมดปัญญาแล้ววันนี้เหนื่อยจริง 8 วันที่เราต้องอยู่ในนี้ ใครจะว่ายังไงไม่รู้ แต่กูว่ากูมีระเบียบนะ ก็พอได้ ไม่เลวร้ายกับการอยู่คนเดียว เนี่ย อาหาร 8 วัน ไม่พอค่อยสั่งเพิ่ม <coughs> กินง่ายๆวันนี้ ข้าวหน้าเนื้อ คือมันเขียนเลยว่า เนี่ย ไม่รู้กล้องเห็นไหม คือมันเขียนเลยว่าให้เข้าไมโครเวฟ 500 วัตต์ 1 นาที มันต้องเอากระดาษออกปะวะ 500 วัตต์ 1 นาที อาหารเด็กหอชิบหาย โคตรเหนื่อยวันนี้ นอนก็น้อย นอนไป3 ชั่วโมงเองบนเครื่องบิน แล้วก็ต้องมาถึงก็ทำนู่นทำนี่ ก็คงอร่อยแหละ คงไม่ได้ เลวร้ายไปซะทุกอย่างหรอก อีกอย่างนึงหิวขนาดเนี้ย ถ้ายังไม่อร่อยนะ มันต้องพิจารณาตัวเองละ ประทังชีวิต สำหรับวันแรก ขอปิด day หนึ่งแบบเหงาๆประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้มันเหนื่อยจริงว่ะ ไม่มีปัญญาแล้ว โทษที ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็แสดงว่า กูถึงญี่ปุ่นแล้วครับ ไว้เจอกัน บายบาย